สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ กับ Saorad Channel นะคะ เหมือนเดิมทุกวันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดชมคลิปกันทุกวันค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ห่วงใยทุกท่าน เพราะทุกท่านคือคนในครอบครัวของเราค่ะ ก่อนที่จะชมคลิปกันนะคะ ก็ ขอกำลังใจจากทุกท่านเหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งสั่นด้วยค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะนำเหรียญ2เหรียญ2แบบที่ราคาแตกต่างกันมากๆ พร้อมกับเป็นเหรียญอันดับ ต้นๆค่ะ ที่เรียกว่าหายากค่ะ และก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมทุกรุ่นเลยค่ะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาท และเหรียญ5 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งราคาก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่าราคาสูงมากๆเลยค่ะ เรามาดูข้อมูลและสาระสำคัญของเหรียญพร้อมกับรายละเอียดของเหรียญทั้ง2เหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากเหรียญ5เลยค่ะ เรามาดูลักษณะของเหรียญค่ะ เหรียญกระสาบโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล เคลือบไส้ทองแดงราคา 5 บาท วงขอบนอกมีเฟืองหยาบค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรค่ะ เรามาดูลวดลายของเหรียญด้านหน้ากันนะคะ กลางเหรียญมีรูปพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังค่ะ กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรค่ะ บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าพ.ศ. เบื้องล่างมีเลขบอกราคา 5 บาท โดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวค่ะ นั่นก็คือรายละเอียดของด้านหลังของเหรียญ5 บาทนะคะ เรามาดูความพิเศษของเหรียญ5กันนะคะ ว่า ทำไมถึงมีราคาแพงนะคะ เหรียญนี้ค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทนะคะ เป็น ชนิดบางนะคะ เหรียญนี้ มีความพิเศษอยู่ตรงว่า ขอบเหรียญรุ่นนี้นะคะ ก็จะมี ที่ช่อฟ้าค่ะ ความพิเศษของเหรียญนะคะ ก็จะอยู่ตรงช่อฟ้านะคะ ตรงช่อฟ้าอุโบสถเลยค่ะ ก็จะหันหน้าเข้าสู่ช่อฟ้าของอุโบสถใหญ่ค่ะ ซึ่ง เหรียญ5 บาทรุ่นหนานะคะ จะไม่มีช่อฟ้านะคะ ตรงอุโบสถเล็กนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญ 5 บาท ปีพุทธศักราช 2551 นะคะ รุ่นบางค่ะ นะคะ นั่นก็คือ รายละเอียดและก็เส้นของ พระอุโบสถนะคะ จะเด่นชัดมากเลยค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดและสาระดีๆของเหรียญ 5 บาทที่เรานำมาฝากทุกท่านค่ะ ห้ามพลาดนะคะ กับเหรียญ 10 บาทค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ เรามาดูรายละเอียด ของเหรียญ 10 บาทกันนะคะ ลักษณะของเหรียญค่ะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สี สีขาวและสีทองราคา 10 บาท วงขอบนอกมีเฟืองจักสลับเรียบ นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรค่ะ เรามาดูลวดลายด้านหน้าค่ะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ค่ะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ กลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลค่ะ ซึ่งบอกราคา 10 บาท เบื้องล่างมีเลขบอกราคา 10 บาท โดยมีคำว่าบาท คั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญ ว่าพ.ศ.นั่นเองค่ะ เหรียญ 10 บาทที่มีอักษรเบลอยู่ข้างบนนะคะ เนื่องจากเอาไว้ใช้กับคนพิการทางสายตานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดู ความพิเศษของเหรียญนี้นะคะ ความพิเศษของเหรียญนี้นะคะ ด้านหน้าดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ เราดูนะคะ ตรง นิกเกิลสีขาวกับสีทองนะคะ ทาง ข้อความที่เขียนว่าภูมิพลนะคะ ก็จะมีเส้นนูนขึ้นมานะคะ แต่ข้างหลังค่ะ อยู่ตรงรัชกาลที่ 9 นี่นะคะ จะเรียบนะคะ ข้างหลังนะคะ อยู่ตรงประเทศไทยจะเรียบค่ะ ส่วนอยู่ตรงพศนะคะ ก็จะมีเส้น2เส้นนะคะ ซึ่งจะล้ำมาถึง ปีพุทธศักราชเนี่ยนะคะ พศ 2548 เนี่ยค่ะ จะมี เส้นอีกเส้นหนึ่งล้ำขึ้นมานะคะ นี่เขาเรียกว่า ปั๊มซ้อนค่ะ นี่ก็คือความพิเศษของเหรียญ 10 บาท เหรียญนี้นะคะ เฉพาะเหรียญนี้นะคะ ไม่ใช่ ของปีนี้ทั้งหมดนะคะ เฉพาะเหรียญนี้ค่ะที่ มีความแตกต่างจากเหรียญอื่นนะคะ ปีที่ผลิตในปีเดียวกันนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของเหรียญ10 บาทนะคะ ก็คือ รายละเอียดที่เราได้ แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบไป ตอนข้างต้นนี้นะคะ เรามาดูยอดการผลิตกันค่ะ ยอดการผลิตค่ะ เหรียญ 5 บาท ปีพุทธศักราช 2551 ค่ะ เป็นเหรียญชนิดแบบบางนะคะ ซึ่งเหรียญ 5 บาทที่ผลิตในปีพุทธศักราช 2551 นี้นะคะ มี 2 แบบค่ะ ก็คือแบบบางและก็แบบหนานะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เรานำมารีวิวนี้เป็นแบบบางค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 6 กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญค่ะ ฟังราคาให้ดีๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 200 บาทต่อเหรียญค่ะ นี่ก็คือ ราคาของเหรียญปีพุทธศักราช 2551 นะคะ ชนิดบางค่ะ เพราะว่าเหรียญ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะ ของที่จะผลิตเป็นแบบบางค่ะ ของพศนี้นะคะ เป็นรุ่นแรกเลยค่ะ ก็จะมีราคาสูงกว่า ปกตินะคะ เนื่องจากยอดการผลิตน้อยค่ะ และหาได้ยาก นั่นเองค่ะ นั่นก็คือความพิเศษของเหรียญ 5 บาท แบบบางปีพุทธศักราช 2551 นะคะ เรามาดูเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2548 ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 111,491,000 เหรียญค่ะ ราคาอยู่ที่ 60 บาทค่ะ นั่นก็คือ ราคาที่ประเมินไว้นะคะ เพราะว่ายังไม่จบค่ะ นี่ก็คือราคาเหรียญธรรมดาที่ผลิตในปีพุทธศักราช 2548 นะคะ สุดท้ายก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าทุกท่านคงจะชอบในสาระข้อมูลที่เรานำมารีวิวในครั้งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ